หน่วยฆ่าหญ้า ตายเรียบ
50 บาทจ้า รสเผ็ดไหมคะ 25 30 ค่ะ ขอบคุณ
อร่อย โอ้โห ปิ้งปลา บ่มี บ่มี ไม่แย่บุ้ย
เจ้ได้บัน
คือเก่งแท้วะ มึงบ่หน่อยเลยเฮ้ยนี่ มึงขายแล้วจักบาท
300
เฮ้ย เอาแล้วเพิ่น 300 ดีกว่าเท่า
ฮะ
มันมีตังค์เปลี่ยนเนาะ โอ้
ยังถูกปะ
เนี่ย เอาตัวให้มัน เออ
โอ้ ได้ลาบงัว
โอ้โห ของจริง กลางไงพี่น้อง เอา
นั่น ม่วนกุบ โกนจึกปึก
เฮ้ย กำหมาตดบาดนี่ มึงละบ่สะทกสะท้านนี่หยัง กูละลุ้นว่าแต่มึง
ตายแตก เฮ้ย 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 ตาย เฮ้ย ตายแท้ มึงตาย ตาย ตาย ฮ้องอีก อีก โอ้ย โหดร้ายทารุณพี่น้อง หมาหลาน โอ้ ตาย ฮ้องอีก อีก ว่ามากล้องก็รอด